ลุงพวนพาแซ่บเดี๋ยวมาฝัง เสาไฟฟ้าเขาหน้าเนาะ เขามาหาเถียงนี่ละนี่เสาไฟอ่ะ ฝังจากเสาพุ่นแล้วเขามานี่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 ครับมานี่มามามา ประมาณหกต้นนี่แหละครับนี่เอาสิฝังมือนี่ละกับสร้างแกน ลุงพวนพาแซ่บ เถียงนาโมเดิร์นอย่างดี ฝนตกมา สองสามเที่ยวว่าหันน้ำขึ้นมา หลายแล้วล่ะ กินข้าวง่ายก่อนพี่น้องกินง่ายก่อนได้เนื้อมา กินกับสร้างแกนสองคนนี่สักก้อนมือนี่เอา มาพี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวนำกันเดี๋ยว มา พี่น้องสวัสดีครับ มามือนี่ กินข้าวหน้า เสาไฟฟ้าละ ลงเสาไฟฟ้าละครับเตรียมของไว้แล้วพี่ บักเวอร์เออมี บักเวอร์ผักหอมเครื่องปรุงเรียบร้อยหมดดี ย่างแซ่บ นะ กินสองคนเนี่ยกับสร้างแกนสร้างไฟฟ้าประจำหมู่บ้าน เอาขึ้นมา เดินเสาไฟเขามาแต่พูนถนนพุ่นละครับที่มาเขาเถียงหน้านี่ล่ะ กินเขาวก่อนทั้งสิพากันเฮ็ดงานต่อว่าซั่น เริ่มงาน เนี่ยก็งามงามพี่น้องเลย เถียงเนื้อเกียตาลข้างเทศบาลเฮา เทศบาลตำบลเกาะแก้วครับเนื้องามอีหลี มา ตอนไหม โอ้ถือตับโอ้ หวานนี่ไปถือตับพี่น้องวะ
ทับอยู่ทางหลังเนาะ
แซ่บอยู่พี่น้องตับซื่อๆก็ได้ เจ้าเรียกผักหอมเลยเด้อ เดี๋ยวเฮา กินน้ำอิ่มแล้วก่อนจังเฮ็ดงานเฮา ไม่มันคือข้าวจ้ะจางแกน ยกกันนะเจ้าข้าววะ
ข้าวอยู่นั่นล่ะ
ข้าวจังหน่อยพี่น้องใส่จังหน่อยก่อน โอ้ ท่าอยู่ มาตัวนี้ไว้ก่อน มาพอนี้นี่ลงนี่ก่อน เอ้ย
ดีแท้บ่
คุณเจียงก็ได้เอามามาหั่นหอมก็ได้เจ้าคุณเจียง มันสองเจียงหมดแล้วมัน เพีย โอ้ มาได้พี่น้องเด้อ มาท่านอยู่ดอกช่วงนี้เปล่ามารถ กำลังหั่นอยู่ ปลาหน้าจังสิละเอา มันแข็งไหม
อืม
เฮ้ยพวกนี้ ทางแกน
มันคือเหี้ยอยู่นั่นบ่ว่าแล้ว
โอ้ยใหม่กว่าใช้เพียอีกว่าโอ้ ก็น่ะ หอม หอมเพียหอมบีพ่อใหญ่หม่ำ โอ้ จับพี่น้องเลย อ้วรั่วเพียอ้วรั่วอ้วรั่ว
ว่าจะเป็น วัดกอยังจังหรอก
เดี๋ยว อ่ามันเป็นเงียงก็
ย่ามแรงผมไปขุดจนมือ แตกหมด
ดีพี่น้อง
ผมยองผู้เดียว เขาตายไปหรอว่าวันปีนี้
งัวตัวนี้ตับหวานพี่น้อง วิธีการปรุง เกลือ เกลือใส่เข้าไปปุ๊บ เกลือใส่เข้าไป อย่าเข้มเด้อ รับตาเด้อครับผม บอกพริกนี่ โอ้ยบอกพริกพี่น้องเลย พริกขวยไม่ตำพอโป๊ะโป๊ะไปเปะนี่แหละ โดนแท้ รับตาเด้อ น้ำปลาใส่จักหน้อย
เสียแห้งอีเดือโดดโดดสาหมดน้ำคน
เอ้ยมาแล้ว เอามามาวันนี้ ไป
ได้พร้อมบ่
ใส่เลยครับ โอ้ เพิ่มเข้าไปอีกจักหน่อยนี่เท่านี้ เท่ามัมนี่ โอ้ยไงไงไง นี่ครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้า นกไป
หมู่บ้านนี่
แก่ข้าวไป
โอ้น้ำละ
มาเลยพี่น้อง
ที่หาจากเขาเขา
คนไหลสองที่แล้ว หิวข้าวไปกินข้าวควันจังสิเฮ็ดงาน กินข้าวง่ายก่อนพี่น้องลาบเนื้อเอา อ่ะแจ่จะบากกันนะ เผ็ดเด้ข่อยว่าเผ็ดเด้จะว่าบ่เผ็ดบ่
บ่
ปาดโต
ผมมาสองหน่วยแล้วเลยเด็กเด็กดิบ
มามามา
มันสิซื้ออยู่
โอ้โหโห
ต้นผักเกษตรมันยืนตายอยู่นี่ ถือไฟใหม่
มาไปลวกมันไม่ยังหรอก ใบประกอบ ผักยังก่อนคือกันผัก ผักมิ้นเออผักมิ้น โอ้บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องก็มาแซ่บโพดแซ่บโพ ของเบิดสร้างแกนเนาะ ของเจ้าตักไปไป
กลับมาแล้วเหลือได้ความ อิ่มใหญ่พุ่นแล้ว
หืม
อิ่มใหญ่พุ่นแล้วตามมัน
พี่น้องก็ได้
อยู่ได้ผมเอา
หืม
อยู่
พอแล้วบ่
อืม
มาเดี๋ยวอีกน้อยก้อนนี่มาไปเอาอีก
พอแล้วผม จำอิ่ม
แข็งจืดเลย ใส่ เกลือเปียใส่เข้าไป
ผมอยากขุดเสา ขุดผมมาบ่โดนหรอก แค่หกต้นหนึ่ง ตั้งเสามาเทปูนเนี่ยมันจะจ้าผสมปูนยางเท
ใส่เข้าไว้น้ำ ซีนเข้าไป โอ้ ยังไม่เป็นตอนนังสี่บ่ตอนบักลูกสามเหลี่ยมบังสามเหลี่ยมเพิ่นว่าเพิ่นว่าบังสามเหลี่ยมเพิ่นเนาะ
สามเมื่อวาน สี่เหลี่ยมโลกเตาเหรอ มันรุ่นใหญ่
มา จำเขาครัวแกนก้นเขาครัวแกนก้น
ร่มมันเกิดตก เกิดแล้วร่มหนาเขาแห้ง
พี่น้องก่อน
มันนี่น้องมันนี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
ยิ้มแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานแล้วไปเฮ็ดงานไปวะ
ยิ้มเลย เฮ็ดงานแล้วครับเฮ็ดงานแล้ว
วันนี้ไปเฮ็ดงานเนาะโอเคไป ขุดลงไป ห้าสิบหกสิบเซนเนี่ยประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ต่อจากเสาต้นแรกเนี่ยมา ไปแล้วไปต่อจากเสาต้นนี้ไปพูดแล้วไปเนี่ยอ่ะต้นที่สองคนกำลังขุดอยู่สร้างแกงกำลังขุดอยู่ต้นที่สอง ไปหอดผมจะเป็นหอดเทียงหน้า จะเป็นหกต้นครับ ใส่เสาพริกไทยเนี่ยแหละมาจากจันทบุรี พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมาส่ง สั่งเพิ่น
ต้นหนึ่ง
ได้รถได้รถซาเล้งมาแล้วครับนี่ น้องไส้บ้านน้องดง มาช่วยกันเริ่มด้วยช่วยกันเอาเสาไป ไปเอาลงเออลงนี่ตัวหนึงก่อน ไปว่าละเพิ่นนี่ เอาละเอาละวางไปเลยวางเลยวางวางวาง
ยังมันจะอยู่ขึ้นเสา
เอองานยังยกขึ้นอีก
กินบ่ได้ดิพ่อแม่
เมื่อไร
อีโป้หัก
หัก ไปเรื่อยไปอีกเรื่อยรถไปอีกเนาะ จุ๋มจิ๋ม กำลังดี มามาเอาปิกอัพขึ้นก่อน <laughs> โอ้ แล่นลงมาให้หน้าปานเจ้าของที่ไถหน้าเป็นรถรถปิกอัพมา โอ้ย แล้วขับรถลงให้หน้าขับรถลงให้หน้า มาติดลม โอ้ยเดี๋ยวเดือดร้อนของรถไถเขามาลากขึ้นพี่น้องเอ้ย คิดว่าเสียรถปิกอัพเจ้าของลงมา ขนเอาเสาแบบนั้นน่ะ มาใหญ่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 เสาหกต้น ใหญ่บ่ได้ไปควงมันนี่ติดลมจ่อยเลยไปได้ซาเล้งมาขนให้เอา ซาเล้งหน้าฝากกันไปพูนแล้วพุ่นมาสนขนซอย ให้มาขนซอยเอาขึ้นแล้วละบัดนี้ ต้นหนึ่งแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วต้นหนึ่งที่แรกว่าเทศสองคนบ่รอดไปบ่รอด โทรหาทีมงานมา หลายคักบาทเนี่ยเอา ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันให้มันแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวฝนมามันสิลงบ่ได้ สมปูนพร้อมนี่ใส่ปูนพร้อมเด้อปุ่น ปูนถมเงาพร้อม ไป ลุงพวนพาแซ่บลุงพวนพาแซ่บ